ชายจรจัดนั่งพิงกำแพง มือกอดเป้ขาดๆ ผู้คนเดินผ่านเขาเหมือนเขาเป็นอากาศ จนกระทั่งหญิงสาวออฟฟิศคนหนึ่งเดินผ่าน พร้อมรอยยิ้มบางๆ หญิงสาวทำเหรียญหล่น ชายจรจัดรีบเก็บแล้วยื่นให้ เธอยิ้ม ขอบคุณ รอยยิ้มนั้นติดอยู่ในหัวเขาทั้งวัน เขายืนมองเธอผ่านกระจก เธอหัวเราะกับเพื่อนร่วมงาน เขาก้มมองเงาสะท้อนของตัวเองในกระจก ฝนตกหนัก เขายื่นร่มเก่าๆ ให้เธอ เธอลังเลก่อนรับพร้อมคำว่าขอบคุณนะ เขาเก็บเศษกระดาษ วาดภาพเธอจากความทรงจำ ยิ้มคนเดียว เขาเห็นเธอเดินมากับชายในสูทจับมือกัน เขาหลบสายตา มองหาชายจรจัด แต่ตรงนั้นว่างเปล่า เหลือเพียงเป้เก่าๆ เธอพบจดหมายในเป้ ข้อความเขียนสั้นๆ เธอเริ่มช่วยคนไร้บ้าน แจกอาหาร รอยยิ้มเดิม แต่มีน้ำตา ชายจรจัดเดินออกจากเมือง รอยยิ้มสงบ แม้ไม่มีใครอยู่ข้างกาย